สวัสดีครับเราอยู่ในช่อง VODKA Channel นะครับ อ่าวันนี้มารีวิวรถอ่าเชฟโรเล็ก All New Chevrolet นะครับตัวคันนี้รถคอกนะ นะครับ อ่าว่าคันนี้ใส่อะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ คันนี้ก็ทำเป็นตัวตัวอะคริลิก มีแผงหลังนะครับ อันนี้แปดนิ้ว สี่ดอก แหลมนรกสี่ดอกนะครับ แล้วก็ power ขับกลางหนึ่งตัว ขับแหลมหนึ่งตัว แล้วก็ขับซับหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นสเปคอะไรบ้างนะ เริ่มจาก power sub นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แปดแปด ดี นะครับหนึ่งตัวนะ ขับซับสิบสองนิ้ว อ่าสองร้อยยี่ สองก้อนนะครับหนึ่งตัว แล้วก็ power โมกลาง ตัวนี้ก็จะเป็น สองพันห้าร้อย วัตต์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ power class D สี่ channel ขับแหลม สามร้อยจุดสี่ นะครับหนึ่งตัวนะครับ นะแล้วก็ ดอกแปดนิ้ว ตัวนี้จะเป็นแปดนิ้วปากแต่แม่เหล็กหนึ่งร้อยสามสิบห้าไว้สี่เก้าจำนวนสี่ดอกนะครับอ่าพร้อมไฟหน้าดอกมีไฟหน้าดอกนะครับ แล้วก็มีอะคริลิกครอบหน้าดอกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแหลมนรกนะครับสี่ดอก พร้อมไฟหน้าดอกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพัดลมสี่ตัว พัดลมสี่ตัว มีวันโวลต์หนึ่งตัวนะครับ นี่เลย แล้วก็มีลูกลูกเล่นพวกอ่าช่องอะคริลิกพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตู้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ดอกสิบสองนิ้ว เป็นตู้อะคริลิก เป็นตู้หล่อนะครับ จำนวนหนึ่งใบ อะคริลิกด้านหน้ากับ อ่าด้านบนกับด้านหน้านะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็มาด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีปีแข่งหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลย นี่เลยนะครับ ปีตัวนี้ก็รับประกันให้ตลอดชีพนะครับ รับประกันให้ตลอดชีพ มีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นใช้เครื่องเล่นเดิมนะครับ ใช้เครื่องเล่นเดิม แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดจำนวนหกตัวนะครับ มีปิดเปิด power เสียงกลางหนึ่งตัว power sub หนึ่งตัว power กลางแหลมอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ สวิตช์ไฟนะครับ แบบกด อีกจำนวนสามตัวนะครับ อ่า แล้วก็ข้างประตูนะครับ ข้างประตูก็จะใส่ดอกหกนิ้วนะครับ เป็นดอกหกนิ้วปากแตรจำนวนหนึ่งดอกนะครับ ข้างละหนึ่งดอกนะครับ สเปคเดียวกันเป็นแม่เหล็กร้อยสามห้าไว้สี่เก้าเหมือนกันนะครับ แรงมากตัวนี้นะครับ อ่า นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับอ่าถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาในเพจสาระแนจังหวะได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube VODKA Channel ด้วยนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆลงให้ทุกวันนะจ๊ะอ่าเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ